เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมลูกค้ายังไงล่ะที่ให้ มีกำลังซื้อมาซื้อสินค้าเรามากๆขึ้นมากๆขึ้นได้นะคะ
อืม
สิ่งที่ ยากที่สุดเนี่ยคือการเปลี่ยนพฤติกรรมลูกค้า
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
เพราะว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกสะท้อนมาจากทัศนคติหรือความเชื่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันต้องทำให้เชื่อก่อนทำให้มีทัศนคติเชิงใดเชิงหนึ่งก่อน
ค่ะ
มันจึงจะนำไปสู่พฤติกรรม แต่ว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยมีทัศนคติที่ใช่แล้ว แต่ว่าอาจจะติดปัญหาบางเรื่องเดี๋ยวเราลองมาคุยกันดูว่าบางปัญหาของบางเรื่องมันติดอะไรขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะแต่
ทีนี้
ค่ะเชิญค่ะ
ในสิ่งที่เป็นเทรนด์นะครับของโลกนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วก็ประเทศไทยก็ได้รับเทรนด์ตัวนี้ด้วย
อืม
นะครับก็คือเทรนด์ การตลาดในรูปแบบที่เขาเรียกว่า social marketing
ค่ะ
นะเป็นพฤติกรรมทางการตลาดที่ทั้งผู้ขายและผู้ซื้อเนี่ยร่วมกัน ทำในเรื่องของเพื่อสังคม นะครับ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ในเพื่อสังคมเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเพื่อตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าตัวเองดีเนี่ยสังคมมันก็ดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับเขามีการศึกษาจากวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ
นะครับ ว่า ถ้า marketing การตลาดสามมิติสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ที่ในความรู้สึกที่จั่วหัวกันไว้เมื่อสักครู่เนี่ยว่ารู้นี้ก็ทำไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่คนรู้แล้วแต่ยังไม่ทำเนี่ยมันจะผลักดันได้ไหมแล้วมันจะมีโอกาสได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เขามี3ประเด็นสำคัญที่นำมาวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
เรื่องที่1คืออาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
เรื่องที่ 2คือเรื่องของสุขภาพจิตใจ
อืม
เรื่องที่3คือเรื่องของศาสตร์แห่งความยั่งยืนหรือ sustainability
ค่ะ
นะเขามองว่าโอเคพวกนี้มีโอกาสอยู่แต่ว่าผู้คนส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะอะไรก็มาพยายามเจาะลึกกัน
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งในตลาดของ social marketing เนี่ยมันทำให้เกิด จริงๆเนี่ยไอ้สิ่งที่สะท้อน3เรื่องเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษก็บอกเป็น better life เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมี3 area ด้วยกันเรื่องแรกของเรื่องอาหารก็เป็นเรื่องของ better food มันก็คือสำหรับ
อืม
better health ก็คือสุขภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ถามว่าส่งต่อสังคมส่งต่อประเทศชาติได้อย่างไรมันส่งเพราะว่าถ้าเจ็บป่วยน้อยลงเนี่ย ค่า รักษาพยาบาลที่ เราต้องเสียจาก ภาครัฐเนี่ยนะครับซึ่งบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ภาครัฐมันต้องลงมานะครับว่ามีสวัสดิการอยู่ไม่ว่าจะ
อืม
อืม
เป็นบัตรทอง30 บาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
พวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายของภาครัฐคือถ้าค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลดลงได้เนี่ยก็ทำให้ประเทศร่ำรวยขึ้น
อืม อืม
อืม
นะฮะ อันที่สองคือเรื่องของจิตใจนะครับ
ค่ะ
better mind for better life เนี่ย นะฮะก็ถ้ามีจิตใจที่ดีนะครับมันก็มีความสงบ
อืม
พอมีความสงบไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย บ้านเมืองก็น่าอยู่
ค่ะ
อืม
อันนี้น่าสนใจนะเพราะมันเป็นปัญหาของโลกปัจจุบันอยู่
ค่ะ
ของเมืองไทยนะครับ
อืม
อันที่สามนี่ก็คือเรื่องของ ภาพรวมเลยก็คือเรื่องของ ความยั่งยืนสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็บอกเป็น better world for better future
อืม
ก็เป็นการลงทุนสู่อนาคตเพื่อที่จะให้มีโลกที่ยั่งยืนมีสภาวะแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
ค่ะ
นะครับ โอเคเรามาดูกันทีละเรื่องนะฮะ
อืม
มาเจาะเรื่องอาหารสุขภาพก่อน
ค่ะ
นะครับคืออาหารสุขภาพนี่ผมคิดว่าผู้คนรู้อะนะฮะ
อืม
ว่ามันควรจะทำทุกอย่างให้ดีต่อสุขภาพ แม้แต่คนที่แบบประสบปัญหาแล้วก็ตามเช่นป่วยเป็น โรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วนะครับ
อืม
หรือว่ามีไขมันในเส้นเลือดสูงเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
คือมันรู้ทั้งรู้เนี่ยแต่บางคนจำนวนมากก็ยังไม่ทำกัน
อืม
นะฮะ จากการศึกษานี่เขาพบว่า เนื่องจากอาหารสุขภาพเนี่ยหลายตัวนี่จะมีราคาแพง
ค่ะ
พบว่ามีผู้บริโภคแค่ 17% เท่านั้นแหละที่ยอมจ่าย
อืม อืม
นะฮะซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาของประเทศไทยถ้าดูข้อมูลจากกรมควบคุมโรคนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพบว่าสถิติปัญหาน้ำหนักเกินในผู้ใหญ่ ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 46.2%
อืม
หรือ 26 ล้านคนทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็คนไทยมีภาวะโรคอ้วนถือว่าเป็นอันดับ2ของเอเชีย นะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เหมือนที่ผมเกริ่นไว้บอกว่าโรคอ้วนสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยมากกว่า 200,000 ล้านบาท
อืม
อืม
หรือคิดเป็นประมาณ 1.27% ของ GDP
ค่ะ
อืม
นะครับคือคิดดูถ้าเราเซฟ 200,000 ล้านบาทนี่ลงได้เยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
นะครับ ก็ มันมีผลจากโควิดด้วยนะ
ค่ะ
อืม
นะครับอาจจะเป็นเพราะอยู่บ้านกันเยอะเนี่ย
ค่ะ
ผลจากโควิดเนี่ยทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น
โอ้โหแน่นอนคือไม่ได้ขยับตัวเท่าไหร่
29.3%
ค่ะ
อยู่บ้านกินน้ำหวานกิน
อ๋อ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินอาหารกระป๋องขนม
อืม
ทำงานหน้าคอมค่ะ
ขบเคี้ยวลูกอม ต่างๆน้ำตาลก็ขึ้นนะไขมันก็ขึ้นความดันก็ขึ้น
อืม ค่ะ อืม อืม
นะพานจะเป็นเบาหวานเอานะครับในขณะเดียวกันพอไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยไม่ได้ออกไปซื้ออะไรช่วงโควิดเนี่ยกินผลไม้ลดลง
ค่ะ
10%
โอ้
กินผักลดลง 8%
ค่ะ
เปิดกระป๋องกินกันเรื่อย
อืม
นะครับ
<laughs>
โทรสั่งอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่ค่อยได้เลือกกันเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ทีนี้อาหารที่ดีต่อสุขภาพทั้งหลายนี่มันเช่นอาหารที่เป็น low carb ใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตต่ำแป้งน้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะพวกที่เป็นพรีไบโอติก
อืม
มีเรียกว่าช่วยการขับถ่ายมีจุลินทรีย์
ค่ะ
นะพวกที่เป็น plant based หรือว่ามาจากพืชตอนหลังมีเนื้อปลอม นะทำจากพืชมีอะไรนี่ก็โปรโมทกันอยู่พักหนึ่งหมู่นี้ก็เงียบๆไปแล้ว
อืม
เห
อืม
มือนฮิตกันอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกตลาดไปไม่ค่อยได้นะครับ
อืม
แล้วก็ที่ เป็นเรื่องของคีโตอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพแต่ปรากฏว่า
อืม
ก็มีปัญหา นะครับอย่างแรกเลยนี่มันก็คือเรื่องของ ราคา
อืม
นะฮะ
แพงนะคะแพงกว่าทั่วไปอืม
จุด ใช่จุดที่ต่างว่าหนึ่งราคาสูงกว่าอาหารปกตินะครับ
อืมอืม
อย่างที่สองก็คือ หายาก
ค่ะ
คือด้วยความที่อาจจะเนี่ย ยังไม่เป็นที่นิยมคนที่ทำการค้าก็ยังรู้สึกว่า ทำมาแล้วจะขายได้ไหม
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยมีคนทำก็หากินได้ยากกว่า
อืม
นะครับ
อืม
แต่ตอนหลังผมก็เห็นว่าหาได้ง่ายขึ้นแล้วนะคือมันมีเริ่มมีร้านอาหารคลีนมี
ค่ะ
ที่สั่งผ่านทาง LINE MAN หรือ Grab ได้
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็เป็นร้านคลีนนะครับก็เริ่มหาง่ายขึ้น
อืม อืม
เราก็เริ่มเห็นผักออร์แกนิกเยอะขึ้นแต่ปัญหาคือออร์แกนิกจริงหรือเปล่าไม่รู้มัน organic
ค่ะ โอ้
<laughs> มันพิสูจน์ยาก
claim
<laughs> เราก็ไม่เห็นนะเนาะ
เนาะ
มัน organic claim จะเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ต้องของคนรู้จักอะนะครับจึงจะโอเครู้ว่าเขาออร์แกนิกจริง
เออ ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่สามเลยสำคัญที่สุดเลย
อืม
คือรสชาติมักจะอร่อยสู้อาหารทั่วไปไม่ได้
นั่นแหละสำคัญ
มันไม่เข้มข้นไงมันไม่จัดจ้านไงคะอาจารย์
เออ
คือพอรสหวานรสมันนะฮะกะทิไม่สะใจเนี่ย
อืม
อืม
มันไม่อร่อย
อร่อยน้อยไปหน่อยน้อยลง
อันนี้ยอมรับ
มันเลยทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนยากอะเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่อนข้างเปลี่ยนยากนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยอย่างที่บอกว่าเอาแค่เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเนี่ยแค่ 17% แค่นั้นน่ะท
อืม
อืม
ี่ยอมจ่ายแพงขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วมันอยู่ที่กลุ่มคนด้วยไหมคะอาจารย์คือถ้าเป็นแบบเด็กไปเลยหรือว่าสูงวัยเขาอาจจะไม่ได้มาใส่ใจกับการเลือกอะไรอย่างนี้มากเท่ากับ
อืม
ใช่
คนกลางๆคนวัยทำงานแบบเนี้ยค่ะที่รับเนื้อหามากหน่อยอืม
เป็น คือคนอายุน้อยเนี่ยมักจะยังไม่ค่อยเป็นอะไร
อืม
อืม
ใช่ไหมครับยังไม่ส่งผลต่อร่างกายก็กินไปอย่างนี้ก็
ถ้าพูดง่ายๆคือยังไม่สำนึก
<laughs> ยังเด็กยังแข็งแรงค่ะ
ยังไม่เป็นอะไร นะครับพออายุมากขึ้นมาหน่อยเริ่มประสบปัญหาเอาไปตรวจโรคเจอความดันสูงเจอนู่นนี่หมอก็เตือนมา
ค่ะ
อืม
ก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ละเลยนะ
อืม
ทำบ้างเว้นบ้าง
ครับ จนถึงขั้นน็อกเข้าโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ยมันถึงจะได้สติ
ค่ะ อ๋อ
มันจะ
<laughs> อันนี้คือคนทั่วไปทุกๆคนเลยนะ
ใช่นะครับ
อ๋อคราวนี้ทำตามหมอเป๊ะๆเลย
แต่ว่าน็อกเข้าโรงพยาบาลแล้วเอาง่ายๆเลยใกล้ตัวเลยคือตัวผมเองเป็นตัวอย่าง
อ
คือน็อกื
อ๋อ
ม
เข้าโรงพยาบาลมาแล้วเรื่องเส้นเลือดสมองตีบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ
อืม
ซึ่งจริงๆก็ต้องควบคุมมาอย่างแรงเลยในการที่จะดูแลเรื่องแป้งและไขมันและของหวานเลยอะไรเงี้ย
ืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่มันก็ยัง
อืม
มันฟิตอยู่ประมาณ 5-6 เดือนหลังจากออกโรงพยาบาลเนี่ย
หลังจากนั้น
อ๋อ
พอหลังจากนั้นก็เริ่มปล่อยปละละเลยนะครับ
อืม ไม่
อืม
แต่ก็อย่างน้อย
ได้นะไม่ได้นะ
พอปล่อยไปสักพักหนึ่งมันก็ยังมี guilty นะครับก็
ค่ะ
ยังกลับมาดูแลบ้างแต่ว่าถามว่ามันทำแบบซีเรียสไหม ขนาดนอนโรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่ซีเรียสนะ
เออ
แต่ช่วงที่ออกมาใหม่ๆนี่แล้วอื้อหือเป็นคนดีระวังตัวเลยนะ
ช่วงที่ออกใหม่ๆเข็ดมากตอนนั้นใช่ตอน
เคร่งครัดเลยใช่ไหมคะอืม
อืม
นั้นโอ้โหน้ำหนักสวยเลย
อืม
นะตอนหลังมันก็ขึ้นมาอีกและ
ไม่
บ้าน
เพื่อนฝูง
ได้ไม่ได้
เราของน่าทานเยอะ
รอบๆตัวก็เป็นอย่างนั้นเยอะ
โอ้อุปสรรค
นะฮะ
อืม
มันยั่วใจเยอะนะคะ
ยั่วบ้านเราอาหารอร่อยเยอะ
โอ้
ใช
เป็น capital food of the world <laughs> เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
และแบบนี้เราจะมีวิธีการในแง่ของการตลาดที่จะมาปรับพฤติกรรมผู้บริโภคให้มาเข้ากับการตลาดยุคใหม่ยังไงล่ะคะ
นะครับ
อืม
คือวิธีการที่จะปรับ เนี่ยมันมีหลายวิธี
ค่ะ
นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมว่าเอาไว้สรุปตอนท้ายนิดนึง
ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราพูดอีกสองเรื่องก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ดูไล่กันไปก่อน
อ่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ
พอเรื่องอาหารแล้วถัดมาก็คือเรื่องของสุขภาพใจ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ตามกันมาอืม
สุขภาพใจเนี่ย ตอนนี้ เราจะพบว่ารอบตัวคนเราเนี่ยมีคนเป็นโรคซึมเศร้า
เออ
อืมอืม
โรคไบโพล่ากันเยอะมากขึ้นกว่าสมัยก่อน
ค่ะ
แต่พอคนที่ไม่เคยเป็นซึมเศร้า
นะครับ
ก็สงสัยนะอย่างตัวกุ้งเองกุ้งก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมชีวิตมันต้องซึมเศร้า
อืม อืม
คนไม่เป็นจะไม่รู้
ครับ
อืม
นะ
คือบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อย มีการดูแลเรื่องสุขภาพจิตอย่างจริงจัง
ค่ะ
แล้วก็มีความคิดว่าการไปพบหมอ
อืม
สุขภาพจิตหรืออะไรเหล่านี้มันเป็นคนบ้าเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อื ม ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็พอเป็นบางครั้งตรวจพบเจอว่าเป็นไบโพล่าหรืออะไรแล้วเนี่ย
อืม
หมอให้กินยาก็ไม่ยอมกิน
อ
นะ
อืมื
ม
คือมีความรู้สึกว่าฉันไม่ได้ป่วยฉันไม่กินดื้อ
ค่ะ
นะครับดื้อหรือไม่ก็บางคนกินแล้วเนี่ยมีผลต่อร่างกายเช่นกินแล้วมันซึมอะ
อืม อืม
นะจากเดิมเนี่ยตอนเป็นไบโพล่า
อ๋อ
อืม
ปกติอยู่นี่ก็ active นะจะไปทะเลาะกับใครบ้างหรือว่าหาเรื่องใครบ้างก็เรื่องหนึ่งแ
ค่ะ
อืม
ต่ว่ามันก็รู้สึกว่าชีวิตมัน active
อืม
แต่ว่าพอกินยาพวกนี้แล้วมันกดแล้วมันซึม
อื
เอาแต่นอนทั้งวันก็มีความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุขก็เลยเลิกกิน
ม
ก็
อืม
เออ
เลยเป็นปัญหาวนเวียนอย่างนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็พบว่าเครียด
อืม
ถึงคนไทยเนี่ยนะครับถ้ารับ วัดระดับความเครียดเนี่ย
อืม
พบว่ามีคนเครียดมากถึงมากที่สุด 36%
โอ้เยอะนะ
อืม
เยอะเยอะเครียดบ้างเป็นครั้งคราว 42%
ค่ะ
นะครับเครียดเล็กน้อย
โอ้
14% ถ้าคนที่แทบไม่เครียดเลยอันนี้มีบุญมากคือ
อืม
8%
อืมก็แค่ก้าว้ขาออกจากบ้านขับรถรถติดเราก็เครียดแล้วนะคะ
โอ <laughs> อย่าเครียดสิ
ยังไม่ต้องถึงที่ทำงานเลย
อย่าเครียดอย่าเครียด
ก็ได้ เรื่องที่ทำให้เครียดมีหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ
อ๋อ
อืม
เรื่องการเงิน
ค่ะ
เรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ
อื
เรื่อง
ม
อืม
ความรักความสัมพันธ์
อืม
เรื่องปัญหาบ้านเมือง
ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องโซเชียลมีเดียบางครั้งเครียดเพราะโซเชียลมีเดีย
โอ้
เอออย่าไปเสพมัน
นะ
ทุกอย่างเลยรอบตัวเนาะโซเชียลมีเดียกลายมาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเพิ่มเข้าไปอีก
เยอะ อืม ค่ะ
ใช่
อืม
นะครับก็เป็นลักษณะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของนอกจากสุขภาพกายที่เป็นเรื่องของอาหารแล้วเนี่ย
ตุ อืม
ค่ะ
มันก็มีเรื่องสุขภาพใจด้วยที่เป็นปัญหา นะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้อุปสรรคในการที่จะเข้าไปบำบัดจิตหรือรับบริการสุขภาพใจเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ย ก็เช่นเดียวกันเรื่องของค่าใช้จ่ายสูง
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับก็รู้จักคนที่เป็นอยู่เนี่ยก็เข้าไปทีก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะ
อื
ห
<laughs>
ม
ลายคนก็ไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเหลือประมาณ2
สองก็
นาทีต้องกระชับแล้วค่ะ
โอเคนะครับงั้นเราไปที่สุดท้ายเลยว่า
ค่ะ
ถ้างั้นจะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้คนได้ยังไงนะครับไม่ว่า
อ่า
ค่ะ
จะเจอปัญหาอะไรยังไง
ค่ะ
นะครับ
อืม
มันมี วิธีการอยู่ก็คือ สิ่งที่ผมเคยเจอเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยมันก็ต้องโปรโมทนะครับโปรโมทหลายๆเรื่องนะฮะ
อืม
เขามีคำย่ออยู่คำหนึ่งน่าสนใจ LIFE นะครับ
ค่ะ
ไลท์
L ย่อมาจาก less is more
อ่
นะลดบางอ
ค่ะ
า
ย่างลงเพื่อให้ดีกว่าที่เรื่องอาหารเป็นต้น
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ I คือเรื่องของ image
ค่ะ
ค่ะ
คือสร้างภาพลักษณ์เนี่ยว่าคนกระโดดเข้ามาเรื่องนี้เป็นเรื่องดี
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ใครกินคลีนเท่นะ
โอ้
ใครไปคุยกับ
อืม
หมอโรคจิต ก็ดีนะเป็นเรื่องที่ดีรู้จักดูแลตัวเองอะไรต่างๆต้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับการที่ได้ผลที่สุดคือ F นะ
ค่ะ
F นี่ย่อมาจาก fear
อืม
นะครับ fear นี่คือทำให้กลัว
อืม
อืม
นะผมเคยมีประสบการณ์ว่าอย่างเนี้ยไอ้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยชาวไร่เผาเผาเนี่ย
ค่ะ อืม
ไปนั่งบอกยังไงว่าเผาแล้วมันกระทบกระเทือนคนอื่นนะสุขภาพจิตอากาศไม่ดีนะไม่สำเร็จ
ค่ะ
อืม
แต่พอบอกว่ารู้เปล่าเผาและคนเผาอะ สูดอยู่ทุกวันนี่เป็นมะเร็ง
อืม
อืม
กลัวเลิกเผา
ตัวเอง
ครับ
อืม
ก็อย่างนั้นได้ใช่
<laughs> ค่ะ
นะครับ L I F และก็ E สุดท้ายก็คือเรื่องของ
อี
experience
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือทำให้เห็นผลผ่านประสบการณ์จริงอันนี้ก็เอาคน
อืม
ต่างๆที่แบบทำแล้วได้ผลหรืออะไรเนี่ยนะมาแสดงให้เขาดูใช้โซเชียลมีเดียให้ effective สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมได้
ค่ะ
อืมค่ะและการเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็จะนำมาสู่การตลาดที่จะรุกไปหาลูกค้าได้ผลมากขึ้น
อืม
ใช่ครับ ก็
อืม
อืม
เรียกว่าให้มันสร้างเทรนด์ขึ้นมานะ
ค่ะ
สร้างเทรนด์ขึ้นมาจริงๆเรื่องของสุขภาพบ้านเราก็เติบโตขึ้นเพราะมีคนสร้างเทรนด์ขึ้นมา
อื
ค่ะ
ครับเทรนด์เรื่องของสุขภาพเทรนด์เรื่องออกกำลังกายเทรนด์เรื่อง
มค่ะ เออตัวเลสนะคะตัวไลฟ์ที่คุณวิทยาเล่าให้ฟังตรงท้ายเนี่ยน่าสนใจมากโอกาสหน้าขอมาขยายความนะคะโดยเฉพาะเรื่องเฟีย
อืม อืม
ความวิตกกังวลเนี่ยประเทศไทยแก้ไม่ได้แก้ไม่จบเรื่องของฝุ่นเรื่องของการเผา
อืม
โอกาสหน้าอยากให้คุณวิทยวัฒน์มาขยายความแล้วก็มาวิเคราะห์เรื่องของไลฟ์ตรงนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ครับยินดีครับ
วันนี้เวลาตอนท้ายนี้หมดแล้วแต่สนใจตอนสุดท้ายนี้มากๆเลยอ้ยากคุยเพิ่มโอกาสหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยค่ะ โอ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้สวัสดีค่ะก็
สวัสดีค่ะ